วันนี้ไปเก็บมะละกอได้อีกลูกหนึ่ง ต้นที่เก็บเมื่อวานนี้ แต่ลูกมันย่อมหน่อย แต่ที่สงสัยก็คือ ลูกไอเนี้ยมันคืออะไรอันนี้มันคือลูกอะไร ตอนแรกไปเห็นอยู่ในพงหญ้ามันสีเหลืองๆคิดว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นฟักทองมัน มันหลงไปหรือเปล่า คือมันตรงนั้นมันเคยปลูกฟักทองไง เห็นมันเหลืองๆอยู่ในพงหญ้า ก็เลย เก็บไปดูที่ไหนได้ ก็เลยไม่รู้เป็นลูกอะไร จะเงื้อไปอีกอันหนึ่งก็ไปเห็นอันนี้ก็เลยรู้เลยเนี่ยเห็นเห็นลูกนี้ก็เลยรู้ว่ามันอ๋อมันเป็นมะเขือ มันเป็นมะเขืออะไรก็ไม่รู้ นี่ลูกสีขาวยังกับซาลาเปาเลยเนี่ย เนี่ยนี่มันยังไม่สุกมั้ง อันนี้ก็เลยรู้ว่าเอ้าอันนี้มันเป็นมะเขือนี่ มันเป็นมะเขือ พอดีมัน ขั้วมันหลุดเพราะว่ามันมันสุก มันเป็นพันธุ์อะไรมีใครเคย เห็นไหม สงสัยอ่ะ เออแปลกมีอยู่สองลูกต้นนี้มีอยู่สองลูก มันเป็นมะเขือใหญ่ ไม่รู้พันธุ์อะไร เดี๋ยวไปดูถ่ายดูต้นมัน มันมีอยู่ต้นเดียว แล้วก็มีแค่สองลูก จะจะ ใบมันใหญ่ เห็นมันแปลกดี ก็เลยเดี๋ยวจะต้องรักษาไว้ดูว่ามัน มันเป็นมะเขือพันธุ์ไหน มันจะเป็นมะเขือเปราะมะเขือเจ้าพญาแต่ว่าทำไมลูกมัน ลูกมันใหญ่ เดี๋ยวจะลอง อลองลองเอาเม็ดพันธุ์ไปเพาะดู มันแปลก <laughs> มันแปลกดีใครรู้จักพันธุ์ก็ช่วยบอกด้วย แปลก